ใส่ได้แล้วกล้าเดิน
นะ
เพื่อนอุตส่าห์เอามาก็หิ้วมาเดี๋ยวมันจะว่าบอกให้แล้วไม่เอามา
ถ้าใส่แล้วอันมันต้องว่าแต่บ้าแน่
เอ้า มันก็ต้องถามแม
พอต้องเพี้ยนเลย
่
ตอนนี้
เอ้ย
ตอนนี้ผอจะใส่ไปรับไลอันค่ะ
สวย ไปไปลองดูสิ
โอ้ยผอสวย
สวยโยสวยจริงหันหลังมาเอาขึ้นให้
เอากำลังจะมารูดให้
อ่า
ชุด
โอ้ยพอดีเลยนะเนี่ย
เออผอใส่อย่างนี้แหละใส่อย่างนี้แหละ
มาปลางมาปลางได้ลูกมาปลาง
จบแล้วปลกประหลัดเมื่อกี้
จำผิดคน
ประหลัด
ชุดชุดไปรับไลอันที่สนามบินค่ะ
เดี๋ยวดูให้นับก่อนอย่าเพิ่ง
นู่นดูดูไม่อ้อยนู่น
เออก็ลูกสาวเก้านั่นแหละมีมีทางนี้ทางเดียว
เพิ่งอย่าเพิ่ง
ดูไม่อ้อย
แม่ถึงแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไป
สวัสดีค่ะ แม่อ้อยอยากได้ตุ้มหูอ่ะ
ภูเก็ต แคนพี่แจ็คถึงแล้วอยู่นั่น
ไม่ได้ไม่แล้ว ไป
ภูเก็ตทำนี่แล้วภูเก็ต
ยืดก่อน
คุณเก็บไว้ถ่ายไว้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวแกถอดออกอ่ะ
เราไม่เห็น
ถ่ายไว้ก่อน
เอาขอถ่ายรูป
ยังเป็นสีเดียวกับลูก
อย่าลุ้นอย่าลุ้น
พอน่ารักนะคะ
เลย
น่ารักอ่ะแกจะบอกให้นะ
น่ารักนะ
ไม่ใช่ เอาแต่กระโปรงออกอย่างเดียวเสื้อไม่ต้องเอาออก
เออเออได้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 
รับรองเลย
ไม่ใช่
เล
กระโปรงกระโปรงก็ไม่ได้เป็นคนนุ่งกระโปรงสั้นไม่เป็น
ย ไม่ได้
เอาใส่อย่างนี้แหละไม่ต้องถอดเลยเลย
แต่คิดดูดิรู้ว่าลูกใส่สีส้มก็เลยมาดักไงเหมือนมะปรางเมื่อวานนี้ไง
เป็นตัวตึงกูเลย
พอ แย่งซีนทุกคนเลยนะ
เน่เน่ อ๋อนี่แม่เล็ก แม่เล็ก
แม่เล็กแม่เล็กร้อง
แม่เล็กซื้อมาจากไหนอะ
ต้องไปติดดอก
เจ้าของชุด
แม่เล็กแม่เล็กซื้อมาใส่มาจากไหนอะ
เพื่อนเอามาให้
ต้องไปติดดอกสีเหลือง
เอ้ยเพื่อนเอามา
ซักเป็นห้าหรอกก็เขาให้มาแล้วไม่เอาเดี๋ยวจะว่าเอา
เอาก็ใส่ที่ใส่
เออ
ขายาวไง
แม่อ้อยถ่ายรูปยังค่ะ
อุตส่าห์ซักมาซะดิบเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
แล้วก็แล้วก็ชนะกา
แหมเห็น
ไม่ได้
อันนี้
ค่ะ
อันนี้ทองกวาวค่ะทองกวาว
ตกลงใส่ชุดไหนกันใส่ชุดไหนก็ไม่รู้
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ต้องสวยแน่เลย
มารับก่อนค่ะ
มารับน้องก่อนนะ
ชุด ชุดสวยไม่พอนะ ยังมีตุ้มหูสวยด้วย
น่ารักมากเลย
ขายาวใส่ได้แล้ว
ไหนดูหน้าเต็มเต็มดิ
แม่อ้อยแม่อ้อยเอียงดอกไม้เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะ
โอ้เอียงดอกไม้โอ้ น่ารักใจ
อันเนี้ยเอียงนิดนึงแล้วก็ชะไม้มานิดเดียวพอโอเค
โอ้โห ชุดชุดต้อนรับเอ่อไรอันนะคะ อยู่ที่สนามบินค่ะ ไรอันจะ
ภูเก็ตภูเก็ตถ่ายเสื้อสามสีนี่หน่อยนะคะ
นี่ทีมทองกวาวใช่ไหมคะ เอ่อดอกไม้บนหัวนี่ชนะเลิศเลยค่ะ
เห็นไหมแม่อ้อยมีเพื่อนแล้ว
ไม่อ้อย
แม่อ้อยมีเพื่อนแล้ว
กระถาง
เดียว มีดอกเป็นเพื่อนละ
อันนี้กระถางต้นไม้เคลื่อนที่
กระถาง
กระถาง ทองกวาว นี่ดูดอกไม้เลย พอ
แต่ลูกนี้ต้องเอาสีแดงมามาทำไม่ให้ดอก
ไม่ ไม่น้อย มีมีชุดสีส้มให้ใส่เอา บินค่ะ มาในทีมทองกวาว อันนี้น้องแอลค่ะ น้องแอลมาในชุดนี้ แอลเจ็บคอนะคะ อันนี้เก๋เจ็บคอค่ะ
ยาแก้เจ็บคอ
อันนี้อันนี้น้องทิพย์เจ็บคอค่ะ
แม่เก๋รักไรอัน
น่ารักทุกคนเลยค่ะ
สวยค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
ดูทีมดูทีมเจ็บคอนะคะ ตอนนี้แม่ดอยกำลังถูกปั่นแม่ดอยสวมทับไปเลยค่ะ สวมทับไปเลยค่ะ เดี๋ยวไลอันวิ่งหานี่นี่น่ารักเหมือนตุ๊กตาเลย
ชุดเนี่ยให้แม่ดอยเนี่ย
แม่ แน่ดูดูสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้น้องจิ๋มนะคะ จิ๋มเจ็บคอค่ะ นิดอ่าอ่านิตยาเจ็บคอ อันนี้แม่ดาวค่ะแม่ดาวคอไม่เจ็บว้าว ดูแต่ละคนอันนี้ต้นรักต้นรักเจ็บคอ อันนี้แม่นงพรค่ะ วันนี้มาในลุคนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ย้อนยุคแม่สวยมากเลยค่ะ
เอ่อโดน
ใครใครออกแบบคะ
อ่าน้องน้องบังคับให้แต่งค่ะ
น้องบังคับถ้าเกิดไม่ใส่ก็ไม่ร่วมทีมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ทุกคนมาในม่านนี้ค่ะแล้วได้อันจะยิ้มไม่ออก <laughs> ยิ้มไม่ออกหรือหรือยิ้มจนออก <laughs> ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้แม่แม่มารอเลยอันเพื่อที่จะรับไปงานขอนแก่นโรงแรมสุขาวดี ไปแอบดูใกล้ๆก่อนใครสวยอีก ตอนนี้มีการแต่งตัวให้กันแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้กลัวจะไม่สวยกลัวจะไม่เหมือนกัน นี่ เห็นไหม
มันหลุดค่ะ มันหลุด
เห็นไหมอ๋อมันหลุดอะไรหลุดค่ะ อะไรหลุด ส่วนคนนี้นะดอกไม้อย่างเดียวก็เด็ดแล้วค่ะเนี่ยไม่น้อยเจ็บคอค่ะ หรือคอเจ็บ <laughs> คอเอียงเลยหนักข้างเดียว <laughs> โอ้น่ารักโอ้ย
จริงทีมงานนะเหมือน
โอ้ยนี่นี่นี่แม่แม่ไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้แม่ ไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้
เสื้อเอาผ้าถุงออก
เอาผ้าถุงออกอย่างเดียวน่ารักน่ารัก
ถุงออกน่ารักแม่
มันอยู่ในทีมด้วยกัน ถ้าคนเดียวมันไม่โอเคไงนี่มันทุกคนเหมือนกัน ถ้าแม่ใส่ชุดนั้นน่ะแม่ต้องไปงานแต่งค่ะแม่
ก็มาดูลูกๆไง
นี่แหละแม่ต้องใส่ให้เหมือนลูกค่ะ เอาผ้าถุงออกเลยแม่อ่าตอนนี้แม่ดอยเราน่ารักอ่าไม่ต้องไปห้องน้ำหรอกตรงนี้แหละแม่ แม่แม่น่ารักมากเลย ถอดผ้าถุงอย่างเดียว วันนี้ไลอันจะต้องตะลึงงันเลยค่ะ เห็นทีมแม่แม่มาขอนแก่นค่ะ อดหลับอดนอนแต่หน้าสดใส
จะบอกว่าเมื่อคืนห้าทุ่มค่ะ ไปนอนบ้านมา
เอาไปนอนมันมากกันเหรอ
นอนบ้านมาไป สารมามากเลยค่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงหาอะไรพวกหนูกินนะคะแต่ก็ไม่ได้
ผลสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้มา
ใช่ค่ะ เพราะว่ากระทันหันสองทุ่มเพิ่งรู้
กระทานหานะเออมาถึงรู้มาโทรบอกว่ามาไม่ได้มานะ
เดี๋ยวเผลอ
ตั๋วเครื่องบินก็ทิ้ง สงสารมาเลย เดี๋ยวพวกเราบอกก่อนเผื่อก่อนเผื่อ ตอนนี้ทุกคนนะสวยงามสดใส อดหลับอดนอนไม่เป็นอุปสรรคเลย <laughs> ใจสู้หายะได้หลับไหมเมื่อวาน ไม่ได้นอนเลย <laughs> ทำไมไม่ทำไมไม่หาดอกแปะหัว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังก็ดอก
<laughs> ไหนหายะแปะที่หัวดิ
หันหลัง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 
ไหนดอกมองไม่เห็น
ก็เป็นที่ข้อ
เหรอเป็นที่ครอบผมเหรอ เธอทำเป็นที่คาดหัวแทนดิ
จ้า โอ้
คาดหัวแบบเนี้ย สวยกว่า
มีนะที่คาดหัวเป็นดอก
อ่า
แต่อยู่ในรถอยู่ในรถ
นี่ ตอนนี้สีสดใสทุกคนเลยค่ะ อันนี้นางสาวไทยรองอันดับหนึ่ง ตอนนี้แม่ดอยแม่ดอยเป็นนางสาวไทย กำลังไปเปลี่ยนชุด
ไม่เอาด้วย
แม่ดอยใส่ชุด เห็นยังแม่ดอยใส่ชุดส้ม
เกือบได้เข้ารอบ
เกือบได้เข้ารอบ ไปแอบถ่ายรูปเลยแม่ดอยเปลี่ยนสีส้ม นู่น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 ดูคนแต่งให้ก่อน ไปกันเพลิดเพลินเลยอันบายบายอยู่นู่นแล้ว ตอนนี้แม่แม่คือทีมอีสาน